Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส วันนี้เสนอเรื่องราวจากหนังสือภาพชีวิต ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ เรื่องโพสต์การ์ดข้ามศตวรรษ เรื่องราวของคุณยายคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจเลยว่าเธอจะเป็นคุณยายที่ดีได้หรือเปล่า แต่วันหนึ่ง เธอได้พบโพสต์การ์ดที่คุณย่าของเธอเขียนไว้ล่วงหน้าแล้ว แปดสิบสาม ปี โดยยังไม่ได้ส่งให้ใคร และเรื่องราวที่งดงามระหว่างเธอ หลานชาย และโพสต์การ์ดที่ถูกเขียนล่วงหน้าไว้ แปดสิบสาม ปี เป็นเรื่องราวที่เธอเขียนไว้ว่า เฮริสันคงจะเป็นอะไรสักอย่าง ดูได้จากสีหน้าของหลานชายวัยห้าขวบคนนี้ เมื่อคราวพบเขาวันที่ลมจัดเดือนมิถุนายนวันหนึ่งที่ซานฟรานซิสโก คราวที่หลุยส์สามีของเธอและเธอไปเยี่ยมลูกสาวและลูกเขยที่นั่น แม้เมื่อพาหลานชายไปเที่ยวสวนสัตว์ ก็ไม่ทำให้เขาพูดออกมาได้เลย เพราะเธอไม่เคยพบหน้าค่าตาของคุณตาคุณยายของเธอมาเลย จึงทำให้เธอไม่มั่นใจว่าเมื่อเธอเป็นตายายเสียเองจะเป็นอย่างไร บางครั้งเธอก็รู้สึกว่าเธอชดเชยให้เขามากเกินไป ด้วยการพาไปเที่ยวซื้อของ ทำกิจกรรมต่างๆ หลานคงไม่อยากพูดถึงสิ่งเหล่านี้เลยใช่ไหม เธอถามเขา ครับ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูเรือหิมะไหม แล้วเธอก็พาเขาเดินออกไปอย่างเหนื่อยๆ เธอกำลังกำมืออ่อนปวกเปียกของเขาไว้ เธอถามตัวเองว่าทำไมเธอไม่สามารถเข้าถึงจิตใจเขาได้ เธอครุ่นคิดอย่างเจ็บปวดเสมอว่า นี่เธอสอบตกการเป็นปู่ย่าตายายตั้งแต่เทอมแรกเลยหรือ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน เธอพยายามทบทวนเรื่องคุณตาคุณยายของตัวเธอเอง ที่ท่านเหล่านั้นเสียชีวิตทั้งหมด ซึ่งท่านเหล่านั้นเสียชีวิตทั้งหมดตั้งแต่เธอยังไม่ได้ลืมตามองดูโลก รู้อยู่ว่าเหมือนคว้าลม แต่หนังสือเกี่ยวกับการเป็นคุณตาคุณยายที่ได้อ่าน ช่วยได้พอสมควรว่าต้องทำตัวอย่างไรกับหลานเธอเฮริสัน คุณตาคุณยายของเธอเสียชีวิตที่โปแลนด์ ส่วนคุณพ่อของเธออายุแก่กว่าแม่ ยี่สิบสอง ปี และคุณปู่คุณย่าก็เสียชีวิตไปหมดก่อนที่คุณแม่จะพบกับคุณพ่อ พ่อจึงไม่ค่อยได้พูดถึงท่านเหล่านั้นเลย ยกเว้นบอกว่าศพของท่านฝังไว้ที่แคนซัส เธอไม่มีแม้แต่รูปของท่านเหล่านั้น ไม่ว่าปู่ย่าหรือตายาย เพราะรูปถูกไฟไหม้หมด สมัยเธอเป็นเด็กเคยรู้สึกขาดขาดยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไม่มีปู่ย่าตายาย ไม่นานนัก เธอก็พบสาเหตุว่าทำไม เธอจึงไม่สามารถทำให้แฮร์ริสันหลานของเธอ พ้นสภาพท้อแท้ได้ ชีวิตแต่งงานของดอนลูกสาวของเธอมีปัญหาเพราะแยกทางกับสามี เธอจึงรีบไปเยี่ยมลูกของเธอที่เท็กซัส ซึ่งลูกสาวของเธอย้ายไปสอนหนังสือที่นั่น เธอรู้ว่าต้องเป็นยายที่ดีมากกว่าเดิม แต่ก็ทำไม่ได้ แม้จะพาเฮริสันหลานของเธอออกไปเที่ยวข้างนอกหรือเล่นเกม เช้าวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังอธิษฐาน มีอะไรแปลกๆกระตุ้นให้เธอมองไปที่รูปของพี่แอกเนส ลูกสาวของพ่อจากภรรยาคนแรกของท่าน เธอไม่ค่อยรู้จักพี่สาวเธอเท่าไหร่ เวลานี้พี่สาวเธออายุเก้าสิบกว่าแล้ว และอยู่บ้านพักคนชราที่แคนซัส เดือนต่อมา หลุยสามีของเธอเดินทางกลับจากธุระกิจการด้านการงานของเขา และพาเธอไปเยี่ยมพี่แอกเนส การเยี่ยมครั้งนี้เธอรู้สึกว่ามันวิเศษมากจริงๆ เพราะเธอบอกพี่เธอว่าอยากไปเยี่ยมหลุมศพคุณปู่คุณย่าที่สุสานเมเร พี่แอกเนสก็บอกทางสุสานนี้ว่าอยู่ระหว่างเมืองแดริงกับเมืองคอฟเฟวิล และพี่แอกเนสของเธอก็เอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง หยิบเอากล่องเล็กๆที่มีห่อกระดาษทิชชู่ออกมา เป็นของเธอนะ พี่แอกเนสพูดอย่างแผ่วเบา เห็นว่าเธอมีความสนใจ เธอแกะกระดาษทิชชู่สีเหลืองแก่ออก และเห็นรูปภาพซีดๆของบุรุษร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ และมีสตรีรูปงามยืนข้างๆ เป็นรูปแต่งงานของคุณปู่คุณย่า และพี่เอ็กซ์เนสก็พูดว่า ยังมีโปสการ์ดเก่าอีกใบหนึ่ง ที่คุณย่าเขียนถึงน้องสาวของท่าน คุณปู่เจอในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง หลังจากคุณย่าเสียชีวิตไปแล้ว โปสการ์ดใบนี้เป็นความลึกลับสำหรับพี่แอกเนสเสมอ เพราะว่าท่านจ่าหน้าแล้วติดสแตมป์แล้วด้วย แต่ไม่ได้ส่ง โปสการ์ดเก่าแก่ใบนี้เป็นสีครีม มีฝาที่เหนือประตู หรือฝาหน้าต่างที่เปิดปิดได้ และบนแผ่นฝานั้นเองมีรูปดอกกุหลาบสีส้ม ความสุขจงเป็นของท่าน เป็นตัวหนังสือสีทองที่พิมพ์บนฝาทั้งสอง เมื่อพลิกดูก็รู้ว่าเป็นลายมือของคุณย่า คุณย่าเขียนข้อความสั้นๆด้วยตัวหนังสือเอียงๆแต่หนักแน่น บอกว่าจะมีจดหมายตามมาเร็วๆนี้ และในโปสการ์ดได้ลงวันที่พร้อมเดือนกรกฎาคม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แม้จะบางเบาดุจเส้นด้ายก็ตามที แต่การถือโปสการ์ดแผ่นนี้ไว้ทำให้ความสัมพันธ์อันอบอุ่นแล่นผ่านเข้ามาในตัวของเธอ อีกสี่ปีต่อมาคุณย่าก็เสียชีวิต พี่แอกเนสพูด คุณย่าเป็นคนวิเศษจริงๆ ท่านพร้อมจะช่วยเหลือใครต่อใครเสมอ เมื่อพวกเขาเจ็บป่วยหรือขัดสน ช่วยทั้งที่ทำความสะอาดบ้าน หุงหาอาหารให้ด้วย คุณปู่เป็นช่างไม้ เมื่อโรงงานถลุงแร่เข้าไปที่เดริง ศตวรรษที่ สิบเก้า คนงานต้องอาศัยเต็นท์ ดังนั้นบริษัทถลุงแร่จึงว่าจ้างคุณปู่เมเร สร้างบ้านพัก ห้าสิบ หลัง ลองถามคนแก่ๆแถวแดริงดูก็ได้ เขาจะชี้ให้เธอดูทีเดียว พี่แอกเนสบอก ที่สุสานชนบทเมืองแคนซัสในวันรุ่งขึ้น เธอเห็นหลุมศพข้างๆต้นสนสีดาต้นใหญ่ เธอคุกเข่าลงข้างๆป้ายศิลาเหนือหลุมศพ มีข้อความว่า เมเร ซาร่า หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เซคาริยา หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองสาม หลุยส์สามีของเธอปล่อยให้เธอหยุดเพียงแต่ลำพัง เธอเริ่มพูดคุยกับคุณปู่คุณย่าเมเร เธอบอกพวกเขาว่าดีใจมากที่ได้รู้จัก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เธอมาผูกพันกับท่าน โดยอาศัยแอกเนส และทูลพระเจ้าว่ารูปและการ์ดที่เก็บไว้นั้นมีคุณค่าสำหรับเธอมากมายเหลือเกิน เธอจบการสนทนากับคุณปู่คุณย่าด้วยการภาวนา เธอภาวนาว่า โอ้พระเจ้า พระองค์ทรงนำเธอมาที่นี่ เธอหวังว่าพระองค์จะทรงนำให้ครบวงจร และช่วยให้เธอเป็นตายายที่ดีสำหรับเฮริสัน หลุยส์สามีของเธอขับรถมารับเธอที่เดริง พี่แอกเนสพูดไม่ผิดเลย คนแถวนั้นชี้บ้านซึ่งเป็นฝีมือของคุณปู่โมเร่ ปู่ของเธอให้ดู บ้านเหล่านั้นคงทนกว่าบริษัทถลุงแร่เสียอีก เพราะบริษัทได้เลิกล้มไปนานแล้ว ที่บ้านในวันรุ่งขึ้น เธอหยิบห่อเล็กๆที่พี่แอกเนสให้เธอมาดู ขณะที่นิ้วคลำไปตามรูปดอกกุหลาบที่นูนออกมา รูปหน้าต่างอีกด้านหนึ่งของโปสเตอร์ก็เปิดออก ทำให้เห็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยหมึกสีทอง ขอให้ท่านมีความสุขนานๆ มีความรุ่งโรจน์อยู่เสมอ และมีข้อความต่อไปอีกว่า ทั้งเมฆหมอกและแสงสว่าง จงนำมาแต่ความเบิกบาน ถ้อยคำง่ายๆเหล่านี้ทำให้เธอมีความสงบสุข คุณย่าของเธอเคยอ่านถ้อยคำเหล่านี้ นิ้วของคุณย่าเธอเคยสัมผัสหน้าต่างที่เธอสัมผัสอยู่เวลานี้ พี่แอกเนสของเธอได้แต่ฉงนฉงายว่าทำไมคุณย่าจึงไม่ยอมส่งไปรษณีย์ โอ้พระเจ้า พระองค์ทรงยับยั้งมือของคุณย่าไว้ เพราะรู้ว่าสักวันหนึ่ง เธอต้องการคำเล้าโลมใจกระนั้นหรือ เป็นของง่ายๆ ที่เธอจะเข้าถึงแฮริสันได้ ไม่ใช่การเที่ยวสวนสัตว์ หรือหนังสือ หรือข้อเขียน หรือความตื่นเต้นจากกิจกรรมต่างๆที่เตรียมไว้อย่างที่เธอคิด เธอปล่อยใจให้สบายๆ เมื่อไปเยี่ยมแฮริสันอีก คราวนี้เด็กน้อยคลานขึ้นมานั่งบนตักของเธอ เธอคุยกับหลานเป็นอย่างดี และดูวิดีโอเรื่องเจ้าเป็ดปีกดำด้วยกัน คราวนี้ก็เหนื่อยเอาการ เพราะเฮริสันถามไม่ได้หยุดเกี่ยวกับตัวละครในเรื่อง ในฤดูร้อน หลังจากเที่ยวสวนสัตว์ปีหนึ่ง หลุยส์สามีเธอก็พาเฮริสันบินไปอาริโซนา เยี่ยมบ้านของเรา ยายครับ เขาพูดขึ้นเช้าวันหนึ่ง แม่เคยบอกว่ายายเคยเล่นลูกหินชนะเด็กผู้ชาย ยายสอนผมเล่นได้ไหมครับ หลังอาหารเช้า เธอดึงหญ้าข้างรั้วที่หลุยพยายามปลูกด้วยความยากลำบากนั้น เพื่อทำเป็นวงกลม เธอย่อตัวลงให้ใกล้วงกลม หัวเข่าซึ่งเป็นโรคไขข้อก็ลั่นกรอบแกรบเป็นการอุทธรณ์ แต่เมื่อถึงเวลาสอนเฮริสันยิงลูกหินอย่างไร มันกลับเป็นว่าหัวเข่าไม่ได้กวนใจเธอเลย แสงประกายกลับปรากฏที่ดวงตาสีน้ำเงินของเฮริสันหลานชายของเธออีกครั้ง ขณะที่เล่นลูกหิน เธอคิดถึงความเข้มแข็งเยี่ยงวีรบุรุษ ที่พ่อหนูน้อยผ่านมาให้เธอ ในตัวของพี่เอ็กเนส พี่สาวต่างแม่ของเธอ เธอค้นพบความเป็นมิตรที่นุ่มนวล และอะไรอะไรที่ดีๆ ย้อนไปถึงสมัยปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เธอได้สัมผัสกับบ้านที่แข็งแรงที่คุณปู่ของเธอสร้างไว้ ได้รับโปสการ์ดที่คุณย่าเมเร่ส่งทางไปรษณีย์ให้เธอล่วงหน้าเมื่อ แปดสิบสาม ปีที่แล้ว สักวันหนึ่งเธอจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้แฮร์ริสันฟัง แต่เวลานี้เธอขอมีความสุขอยู่กับเขา และขอให้เธอและหลานเพลิดเพลินเจริญใจกันไปก่อน คุณผู้ฟังครับเราไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงวางแผนการใดๆไว้ให้กับเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถไว้วางใจได้ ก็คือ แผนการของพระเจ้าล้วนงดงามในชีวิตของเราเสมอ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อสิ่งดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระพรพระเจ้าล้นเปี่ยมอยู่ในชีวิตของคุณผู้ฟังนะครับ